วิธีทิ้งขยะของที่นี่ <laughs> ก็คือการเคลี้ยง แล้วก็กั้นหายใจไว้ เออแต่แปลกเนอะเขาไม่มีแมลงวันเนาะ
หรือวะ
มันหนาวมั้งแมลงวันไม่โตไง นี่ใส่เสื้อหนาววันแรกเลยแล้วเนี่ย
นะจะได้สบายหูหน่อย
อ้าว คนอุตส่าห์เป็นห่วงเนาะ
ลองดูวันนี้มันไม่มีแดด
ซื้อมาแล้วไม่เคยใส่
ก็กะจะใส่ตอนที่มันหนาว
อ้าว ซื้อมาแล้วก็ต้องใส่ ตอนนี้เวลาสามโมงครึ่ง เมื่อวันก่อนเรามาทางนี้ แล้วก็เดินมาเจอรถไฟอันนี้ ก็เลยนั่งรอบทะเลสาบ อุ๊ย วันนี้มีน้ำพุด้วย วันก่อนเราไม่เห็นน้ำพุนะ แล้ววันนี้เราก็จะไม่นั่งรถไฟแล้วนะ <laughs> เราจะเดินตรงไปเพื่อที่จะไปสวนสัตว์
เอาวันนี้มันหันไปทางนั้นน่ะ
เออ แล้วทำไมหันไปทางนั้นอ่ะ เนี่ย เจ้าตัวเนี้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ
เนี่ยชมมันเนี่ยมันวิ่งมาหาแล้ว
เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยฉันทำงานฉันทำงานเห่าโชว์เห่าโชว์
เดินตรงมาจากที่เป็นรถไฟอ่ะ เดินตรงมา เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ป้ายห้ามเด็ดดอกไม้ ห้ามหมาขี้ ห้ามเทขวด ห้ามทิ้งขวด ห้ามทิ้งขยะ แล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปทาง ทางไหนวะ
อันนี้คือสวน Grand Park of Tirana
ทางนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เดินตรงมาเรื่อยๆ
ทางเข้าหนึ่ง
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว
เอ่อวันก่อนเดินทางเข้าสอง
เราก็มานั่งรถไฟ นั่งรถไฟวนรอบ เราก็จะไปอันนี้ ไปไงวะ ข้ามทางนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ข้ามไปทางนู้นใช่ไหม ข้ามไงอ่ะ อ๋อเขาจะเขาหยุดเขาหยุด เขาหยุดเขาหยุด ข้าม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  เสร็จปุ๊บแล้วก็ทางนี้ แล้วก็น่าจะเป็นทางนู้นนะ เราข้ามไปก่อนแล้วกัน ไปไหนต่อไม่รู้เนาะ ไม่เห็นมีป้ายบอกเลยเนาะ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นแล้วเราก็ข้ามมาทางนี้ <laughs> แล้วก็อ้อมมาทางนี้ ไม่รู้ไปถึงแล้วมันปิดหรือเปล่าเนาะ อุ๊ยแฉะอ่ะ มันปิดล่ะ <laughs> นี่คือทางเข้าแล้วอ่ะ ในแผนที่อะนะ เราจะ <laughs> ยังไงต่อดี
อ่ะเราก็
เดินรอบตรงนี้แล้วก็กลับไหม ทำไมถึงปิดล่ะ
อ้าวก็มีคนบอกว่าทรมานสัตว์ก็เลยต้องสร้างใหม่ไง
อ๋อ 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 ที่มีข่าวใช่ไหม
นี่ไงเนี่ยดูดินแบบว่า
มันเป็นแค่รูปไงที่เขากำลังจะก่อสร้างใหม่ไง
ตอนแรกนึกว่าคอนโดอะไรนี่ไงมันดูม้า
เห็นมีข่าวไงบอกว่าสวนสัตว์ที่นี่ทรมานสัตว์ โถ่เอ้ย ในเว็บไม่เห็นบอกว่าปิดเลย นี่คือสวนสัตว์ นี่ไงให้รู้ว่าเป็นสวนสัตว์จริงๆ นี่ไงเห็นไหมมีม้า มีเนี่ยมีกรงแบบนี้ แต่เขาสร้างอยู่ อุ๊ย อดเลย วันนี้ออฟแวะซื้อเค้กอีกแล้ว เอาอันนี้ นี่ อันนี้ ติดใจเค้กสีดำ เค้กที่นี่อร่อยมาก แล้วก็มีขนมของคาวอันนี้
ไอ้นี่
แล้วก็มีของคาว
เฮ้ยไอ้นี่ตัวเร็วนี่ไอ้เนี่ยตัวเร็วเขียนเหมือน
อะไรอะไรอะไร อ๋อเอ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 อใช่อันนี้อร่อย
สองอันสองอันห้าสิบเอง
อร่อย เออเออเอาเอา เออ
piece two
two pieces
two piece
ติดใจอันนี้ แล้วก็มีเค้กเต็มเลย เค้กน่ากินทั้งนั้นเลยเนาะ จริงๆก็อยากกินอันนี้อยู่นะ แต่ซื้อเยอะแล้วอะเกรงใจเนาะ เมื่อกี้ออฟเอาอันไหนเนาะ ออฟเอาอันนี้เหรอ
อ่ะสนิเกอร์
อันนี้เหรอ
เออ
สนิเกอร์ อืม อันนี้ก็น่ากินว่ะ เอาอันนี้ไหม เดี๋ยวสิ เท่าไหร่ มีบิลห้าร้อย ห้าร้อยแปดสิบโอเคทำไมทำต้องทำเสียงตกใจด้วย เดี๋ยวเขานึกว่าแพงเนาะ Thank you.
ไปเลยมีดิ
Faleminderit. Faleminderit.
ห้าร้อยแปดสิบบาทเอ้ย
<laughs> เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่
ถูกมาก ต่อร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย
เยอะขนาดนี้เลย
จริงๆแล้วมีของที่น่ากินอีกเยอะเลยนะร้านนี้ดูสิ อันนี้ก็น่ากินชีสเค้กด้วยอ่ะ ว่าจะมาเดินสวนตรงนี้ซะหน่อย เหมือนมันจะปิดนะ เหมือนมันไม่ได้เพิ่งปิดด้วยนะ เหมือนมันปิดถาวรหรือไง ปะเดินกลับบ้าน วันนี้มาแบบเดินเล่นเฟลเลย เดินมาซื้อขนมปังไกลเนาะ ลงไปเลย ไปเลย <laughs> โอเค เอาอีกพวง อีกพวง โอเค เอาอีก เอาอีก
Ja.
เอาอีก เอาโอเค <laughs> just small small โอเค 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 <laughs> เท่าไหรอันนี้ด้วย
Njëzet.
โอ้เรามาซื้อผักไกลมาก เอาคนจ่ายตังค์ โห ขนาดร้านเล็กๆเขามีเครื่องชั่งแบบเป็น
Uh, dy mijë e tetëqind.
อะไรนี้ เขียนเขียนได้ไหมเขียน อ๋อ ไม่ติด
อะไร
<laughs> อะไร
<laughs>
สอง สองอะไรวะ
อะ
E bëj kështu.
<laughs> sorry sorry ให้ให้เขาเลยก็ได้ ไม่ไม่มันมีเศษด้วยเศษเศษเศษ
เจ็ด
เอาเศษมาให้เขาเลือกเลย เอาเศษทุกอันน่ะ คือเอาเศษทุกอย่างมาให้เขาหยิบไปเลยอ่ะ อ่ะเลือกเอา
ได้ไหม
เลือกเอา มีไหม
ได้ไหม
A, jo, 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 jo.
ถึงไหม ถึงไหม
ถึงไหมอ๋อ
อะไรอ่ะ มันคืออะไร
เอาไปเลยเหอะ
โอเค
เสียเวลา
Thank you, thank you.
Mirupafshim.
<laughs> Faleminderit.
Mirupafshim.
เออป่ะ เฮ้ย เรา อันนั้นก็ไปทางนั้นได้ใช่ไหม ไปสองทางได้ นี่มาแล้วสรุปแล้วมันเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยแปดสิบเล็กมั้ง
ก็ประมาณเก้าสิบบาทโหเก้าสิบบาทเองเหรอ
เก้าสิบ
ได้องุ่นด้วยนะอากระผักเต็มเลยนะ กินไอ้กะหล่ำปีมาตั้งหลายมื้อแล้วเบื่อป่ะ อ๋อ มันเป็นทางใหญ่แบบนี้เหมือนกันเนอะ มองตรงนั้นไม่รู้นะ มันเป็นทางเล็กๆนะ แต่พอมาเดินตรงนี้แล้วอุ้ยทางใหญ่เหมือนกันนะ เรามาซื้อเค้กซื้อขนมปังแล้วก็ซื้อผักไกลๆมากเลยอะมันเป็นทางข้าม เออ คนเขาก็ข้ามกันเนอะ เออ สวยดีนะ <laughs> คิดซะว่ามาสวนสัตว์เนาะ
เสียดายเราไม่น่าลุกหลบเลย
เฮ้ยเมื่อกี้คนเมื่อกี้นี้เขาเขาจับรูดซิปกางเกงทำไมอ่ะ เป็ดเต็มเลย มันเหมือนมันหนาวเนาะ มันหลับอยู่ด้วยแหละเนี่ย มันยืนเฉยๆมันหลับแล้วเนี่ย สงสัยมันได้กลิ่นขนมปังแน่เลยอ่ะ ดูดิ เหมือนไปยั่วเหมือนไปยั่วมันไงไม่รู้นะ <laughs> ไป
ปีเตอร์ come here
ไปเดี๋ยว <laughs> เจ้าของเขาอยู่นู่นเฮ้ยอย่าไปแกว่งแกว่งดิ
มันจะเป็นแรตตี้หรือจะเป็นปี
เดี๋ยวเขานึกว่ามันเล่นกับมันไง ตัวใหญ่มากนะ
เออ
แต่มันได้กลิ่นขนมแน่เลยขนมปังอ่ะ
อ่าอันนี้มีแต่ผักทำไมเองวิ่งมา
อ๋อเหรอ เก็บขยะเหรอ มาเก็บขยะ มาสวนสนามเด็กเล่น เพื่อที่จะมานั่งกิน
อืม
ขนมปัง
ไม่ใช่ที่เพิ่งซื้อนะ ที่ซื้อมานานแล้ว
เอาเหรอ นึกว่าจะกินอันที่ซื้อเพิ่งซื้อ
เอาเอาออกมาทีไรก็ไม่เคยได้
เออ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 
กินสักที
เดี๋ยวสิ ทีรามิสุครีม
ทำไมเป็นญี่ปุ่นล่ะ
โกโก้ครีมพิต้า
เอ๊ะทีรามิสุนี่มันญี่ปุ่นหรืออิตาลี
สื่อสื่อมันไม่ใช่ญี่ปุ่นเหรอ
กินออกเลย
เหรอ
เสียยัง
เสียยัง
ถือไว้นานแล้ว
กลิ่นมันหอมหรือมันเหม็นล่ะ
อืมค่อยไม่ค่อยมีมันแค่สิบบาทเอง
สิบบาทเองเหรอ อืม อร่อยนะ อืม อร่อย ว่าแต่มันทีรามิสุยังไงอะ ทีรามิสุคืออะไรอะ
อ๋อเออเป็นครีมอย่างนึงอะมั้ง
มันไม่เห็นจะเหมือนในรูปเลยเนาะ เนี่ยในรูปเหมือนเป็นเค้กด้วย
<laughs> เยิ้มด้วย
เยิ้มด้วย ไม่มีเลยอ่ะ สิบบาทยังบ่นอีกเนาะ บ้านเรามีสสนามเด็กเล่นแบบนี้แบบสาธารณะนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ในหมู่บ้านหรือในคอนโดนะ ในคอนโดมันมีอยู่แล้วแหละ แต่สาธารณะเนาะไม่เคยเห็นเลยเนาะ อาจจะมีบ้างอะ
อาจจะมีบ้างแต่ว่าเก่าๆเออเก่าๆอยู่ไกลเขอะๆดูไม่ค่อยน่าเล่น
มันอยู่ไกลอะ อืม อันนี้อยู่ใจกลางเลยเนาะ
ขนาดประเทศแบบนี้เขายังมีสนามเด็กเล่นเลยเออ
เยอะด้วยนะ หลายที่เลย นูโวล่า
นูโวล่า
มะพร้าวแน่เลย เก็บไว้นานแล้วไม่ได้กินสักทีแบบ คือเอาออกมาแล้วไม่ได้กินไง <laughs>
อร่อย อร่อยกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
อร่อยกว่าอีกด้วย ว้าย <laughs> ลวกหกหกอืม อร่อยว่ะ
แต่คนละรสชาติ
เนื้อครีมอร่อย เนื้อสีดำๆก็อร่อย อืม อันนี้อร่อย เท่าไหร่อ่ะ
สิบบาทเหมือนกัน
<laughs> วิธีกินเค้กเละ อยู่สาธารณะ อุ้ย เขาหนีไปเลย เขาอายแทนเราไหม เขาหายไปไหนอะ เด็กอะ
ทนไม่ไหวละ ไปหาคิดซื้อบ้าง คิดซะว่าเป็นฟาร์มเฮาส์ของแอลเบเนียแล้วกัน
อืม ถูกกว่าฟาร์มเฮาส์อีก ไม่มีคนอยู่แถวนี้ใช่ไหม เหมือนหมาเลยอะ
<laughs> แต่ก็แปลกนะ ที่เชงเก้นอะยุโรปอะกลับไม่มีของแบบนี้ หมายถึงว่าถ้าจะมีก็แบบว่าอยู่ในตู้อบซูเปอร์มาร์เก็ตก็แบบว่าธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ย
แบบไหน
ถ้าเอาหรูๆหน่อยก็ร้านเบเกอรี่ เด็กไม่อยู่ คนแก่ร่าเริง เมื่อกี้เด็กอยู่ก็ไม่ยอมมาเล่นกับเด็ก
เฮ้ย อายดิ เด็กเขาไปแล้วเราจะเล่นได้
ไหนยังบอกว่าแม่ไม่เห็นเนี่ยมาเล่นกับลูก เราก็มาเล่นแทน เนี่ยตอนเด็กไม่ค่อยมีจะให้เล่นไง สูงกว่านี้
ฮะ
สูงกว่านี้ โอ้โห สูงได้แค่นั้นเองเหรอ โอ้โห บ้า อะไรนะ ยุได้ยุขึ้น
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันหักทำไงอะ
เออ เห็นมันข้างบนมันเหมือนกำลังจะปริอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมพูดอย่างเงี้ย
<laughs>
อันนี้เหมือนเป็นทางใต้ดิน แล้วเขาก็เอาปูนมาโบกทับเนอะว่าไหม เนี่ย อันนี้ อันนี้คือ อันนี้น่าจะเป็นของของเก่า แล้วปูนข้างล่างที่เขาให้เรียบๆตรงนั้นน่ะ น่าจะเป็นเขาโบกทับเอาไว้ไม่ให้คนลงไปเนอะ ข้างในก็เป็นแบบนี้ สมัยคอมมิวนิสต์แบบเหมือน เอาไว้หลบระเบิดไหม
นี่เหมือนเหมือนกำแพงเบอร์ลิน แต่มีอยู่แค่นี้
เออ กำแพงเบอร์ลิน อันนี้กำแพง Tirana checkpoint เขาเขียนว่า checkpoint
นิดหน่อย
อันนั้นก็น่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างอะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ โอ้ นี่ไง นี่ไงออฟ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรคอมมิวนิสต์อะแต่ว่าที่จะให้ดูคือนี่นี่นี่ เคยเห็นในเวียดนามอะที่เขาเป็นหลุมหลบภัยอะเนี่ย เป็นทางเข้าหลุมหลบภัยอะแล้วเขาก็เอาไอ้ใบไม้เอาอะไรมาทับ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 อะไม่ให้ข้าศึกเห็นน่ะ ไม่มีป้ายบอกเลย
ปารีสแต่อันนั้นนะจำได้ไหม อันนั้นแค่แค่นิดเดียวก็ยังทำซะแบบหรูหรา
ทุกอย่างมันต้องใช้เงินเนาะ เดินมาเข้าห้องน้ำ ได้เสื้อมาสามตัว ทั้งหมด
แปดร้อยเก้าสิบ
บาท
บาท
แปดร้อยเก้าสิบบาท สามตัว โอ้โห แก้วมังกรนะ แค่ครึ่งเดียวนะ สามร้อยเก้าสิบสี่ ก็ประมาณร้อยนิดๆนะ ร้อยกว่าบาท ครึ่งเดียวนะ ออฟมาดูดิ แก้วมังกร ครึ่งลูกเองนะ
โอ้
สามร้อยเก้าสิบสี่เล็กก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะ ร้อยสามสิบกว่าบาทนะนะ